ยังอยู่กันที่เรื่องราวบนท้องถนนนะครับแต่ว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกาที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบสี่ คนและบาดเจ็บอีกกว่า สามสิบ คนครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกาที่ผ่านมานี่เองนะครับเป็นอุบัติเหตุรถทัวร์โดยสารนะครับได้ประสบอุบัติเหตุซึ่งทางด้านตำรวจสภ.ห้วยยางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และหน่วยกู้ชีพกู้ภัยนะครับก็มีการลงพื้นที่ไปพบรถทัวร์ของบริษัทศรีสยามเดินรถจำกัดนะครับทะเบียนกรุงเทพมหานครแล้วก็หมายเลขข้างรถนะครับก็คือเป็นกรุงเทพนาทวีนะครับปรากฏว่ารถเนี่ยไปตกอยู่ริมถนนเพชรเกษมที่อยู่บริเวณหลักกิโลเมตรที่สามสามหนึ่งนะครับถึงสามสามสองหมู่ที่เจ็ดตำบลห้วยยางอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เป็นเส้นทางขาล่องใต้ใกล้กับทางอุทยานแห่งชาติหาดวนกรครับสภาพรถเนี่ยคุณผู้ชมครับคือชนติดกับต้นไม้พังยับแล้วก็ผ่าออกเป็นสองซีกเลยนะครับ แล้วก็ไปพบผู้โดยสารเสียชีวิตหลายคนนะครับแล้วก็บาดเจ็บจำนวนมากติดอยู่ภายในรถเจ้าหน้าที่ก็ต้องทยอยนำคนเจ็บออกจากรถแล้วก็มีการปฐมพยาบาลในเบื้องต้นก่อนจะเร่งนำส่งโรงพยาบาลทับสแกแล้วก็โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ครับ เบื้องต้นก็ทราบว่ารถทัวร์คันนี้ครับมีเจ้าหน้าที่บนรถสามคนครับรับผู้โดยสารมาทั้งหมดสี่สิบหกคนจากสถานีขนส่งสายใต้มุ่งหน้าอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาแล้วก็แวะรับประทานอาหารที่ร้านสุภาพชนสามร้อยยอดก่อนที่จะเดินทางต่อ ทีนี้พอมาถึงที่หน้าทางเข้าอุทยานแห่งชาติหาดวนากรเนี่ยครับรถเกิดตกถนนแล้วก็ไปชนอัดติดกับต้นไม้ทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณสิบสี่คนครับแล้วก็บาดเจ็บอีกกว่าสามสิบคนโดยเจ้าหน้าที่ก็จะมีการสอบสวนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
นี่น่าจะกลายเป็นข่าวใหญ่ของวันนี้ที่ต้องติดตามกันต่อนะครับผมขออนุญาตนำข้อมูลจากสภ.เก้าสิบเอ็ด ที่สัมภาษณ์ทางผู้กำกับในพื้นที่นะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็มีการเปิดเผยผ่านทางสื่อมวลชนด้วยสำหรับกรณีของคนขับเนี่ยมีรายงานว่าบาดเจ็บแต่ไม่สาหัสนะครับแล้วก็สามารถให้การได้ตัวเขาเองอ้างว่าก็ทำหน้าที่ขับรถมาตามที่มีการรายงานไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็จู่ๆเนี่ยเกิดอาการวูบ
อ๋อ
วูบแล้วก็ทำให้รถเนี่ยเกิดเสียหลักนะครับแล้วก็ไปพุ่งชนกับต้นไม้ซึ่งอยู่ข้างทาง
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้เกิดเหตุดังกล่าวขึ้นนะครับเบื้องต้นพยายามจะหาข้อมูลเรื่องของเส้นทางถนนเพชรเกษมขาล่องใต้นะครับว่าเรื่องของการจราจรได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า
ครับ
เบื้องต้นยังไม่มีข้อมูลในส่วนนี้นะครับก็คาดว่าถนนน่าจะยังใช้งานได้หรือไม่ในช่วงเช้าวันนี้คุณผู้ชมซึ่งอยู่ในพื้นที่หรือว่าต้องใช้เส้นทางดังกล่าวเนี่ยสามารถแจ้งข่าวกันเข้ามาได้นะครับใครติดตามผ่านทาง
อืม ครับ
Facebook Live หรือว่า YouTube Live ก็อัปเดตสถานการณ์กันเข้ามาได้เลยนะครับ